ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการมุมมองข่าววันนี้พบกันทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะจัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คุณผู้ฟังคะพอต้นปีแล้วนะคะทุกคนก็เตรียมตัวที่จะต้องเสียภาษีกันแล้วนะคะเพราะว่ากำหนดการสิ้นสุดการเสียภาษีนะคะถ้าเป็นทางด้านเอกสารเนี่ยก็จะไปสิ้นสุดเอาเดือนมีนาคมนะคะวันที่31มีนาคมแต่ถ้าเป็นออนไลน์ค่ะก็ยังได้ถึงวันที่8เมษายน คุณผู้ฟังคะวันนี้เราก็จะมีเรื่องราวของมาตรการ Easy E-Receipt 2.0 มาบอกเล่าให้ฟังค่ะสำหรับผู้ที่จะใช้สิทธิลดหย่อนภาษี เดี๋ยวติดตามกันนะคะ อีกข่าวหนึ่งค่ะก็จะเป็นเรื่องราวของข่าวที่เป็น อวกาศนะคะซึ่งนักวิทยาศาสตร์นานาชาตินะคะได้ตรวจพบเสียงจากอวกาศค่ะเป็นเสียงที่มาจากคลื่นคอรัสนะคะซึ่งเสียงนี้คล้ายคลึงกับเสียงนกร้องค่ะซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่า คลื่นเสียงนี้นะคะอยู่ห่างจากโลกถึง 1.6 แสนกิโลเมตรนะคะแต่ว่านักวิทยาศาสตร์นานาชาติได้ตรวจพบและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเข้าใจอวกาศต่อไปในอนาคตข้างหน้าค่ะ และอีกข่าวหนึ่งนะคะก็สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะคะนักวิจัยส่วนใหญ่ก็มีความเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะว่าการเล่นเกมมีเนื้อหาที่เบาสบายและน่ารักนี่นะคะก็จะสามารถที่จะช่วยลดความเครียดและคลายความกังวลลงได้ค่ะ รายละเอียดทั้งหมดนี้เดี๋ยวติดตามรับฟังกันนะคะช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะพูดถึงมาตรการของรัฐบาลออกมาในช่วงนี้คือ Easy E-Receipt 2.0 นะคะเป็นมาตรการที่ช่วยให้ผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสามารถที่จะหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าและบริการในราชอาณาจักรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไทยค่ะคือหมายความว่าช่วงนี้ถ้าเราไปซื้อสินค้าที่เข้าร่วมโครงการ Easy E-Receipt 2.0 เราขอใบเสร็จรับเงินที่สามารถ ไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ โครงการนี้มีมาตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมค่ะก็จะไปสิ้นสุดเอาในวันที่ 28 กุมภาพันธ์เดือนนี้นะคะ หากว่าคุณฟังท่านใดสนใจนะคะที่จะใช้สิทธิลดหย่อนเวลาซื้อสินค้าในช่วงนี้นะคะก็มีเงื่อนไขนะคะง่ายๆก็คือว่า สามารถที่จะลดหย่อนสูงสุดได้ไม่เกิน 50,000 บาท เฉพาะการซื้อที่ได้รับ e-tax invoice นั่นหมายความว่าเวลาคุณผู้ฟังซื้อสินค้าคุณผู้ฟังต้องถามนะคะว่าเข้าร่วมโครงการ Easy E-Receipt 2.0 หรือเปล่า เพื่อที่ว่าเราจะได้ e-tax invoice ภาษาไทยก็คือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือใบรับอิเล็กทรอนิกส์คือ e-receipt ถ้าหากว่าเรามีใบนี้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะเราก็สามารถที่จะเอาใบนี้ละค่ะไปยื่นแสดงภาษีเพื่อที่จะลดหย่อนภาษีประจำปีของเราได้นะคะ โดยหลักเกณฑ์การลดหย่อนสามารถแบ่งได้เป็น2ส่วนค่ะส่วนแรกลดหย่อนสูงสุดได้ไม่เกิน 30,000 บาทและส่วนที่2ก็ลดหย่อนเพิ่มสูงสุดไม่เกิน 20,000 บาทซึ่งก็จะมีรายละเอียดเงื่อนไขของแต่ละเกณฑ์ค่ะ ง่ายๆนะคะคุณผู้ฟังคือวิธีการเมื่อเราซื้อสินค้าแล้วนะคะ เราจะขอ e-tax invoice หรือว่า e-receipt เราก็ต้องแจ้งข้อมูลกับร้านค้าค่ะโดยแจ้งข้อมูลชื่อนามสกุลของผู้ที่เสียภาษีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรหรือเลขประจำตัวประชาชนค่ะ3อย่างนี้นะคะแจ้งข้อมูลไปแล้วค่ะข้อมูลก็จะไปปรากฏบน My Tax Account ในออนไลน์ของกรมสรรพากรค่ะแล้วคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะนำไปใช้ยื่นแบบในปีภาษี 2568 นะคะก็คือปีหน้านะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าปีนี้ค่ะที่เราจะเสียภาษีนั่นก็คือปี 2567 นะคะก็เก็บเอาไว้อย่าทำให้สูญหายแต่ถ้าใครกลัวสูญหายก็ให้เขาส่งมาทางอีเมลอีก ฉบับหนึ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะป้องกันการสูญหายแล้วก็ค้นหาได้ง่ายค่ะ แต่สำหรับกรณีที่ข้อมูลไม่สมบูรณ์นะคะหรือว่าชื่อที่อยู่ผิดไปก็ไม่เป็นไรค่ะขอแค่รายการครบถ้วน3ข้อนี้ก็สามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะอย่าลืมนะคะว่า e-Receipt 2.0 นี้นะคะใช้ได้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ และสำหรับการยื่นภาษีเนี่ยนะคุณผู้ฟังปัจจุบันนี้ก็สะดวกค่ะสามารถที่จะไปยื่นที่กรมสรรพากรด้วยตัวเองก็ได้นะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถยื่นภาษีออนไลน์ค่ะซึ่งก็เป็นการยื่นแบบผ่าน อินเทอร์เน็ต สำหรับผู้ที่เสียภาษีแล้วก็สำนักงานบัญชีตัวแทนก็สามารถยื่นแบบได้ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นฉบับปกติหรือว่าเพิ่มเติมแต่ว่าถ้าใครสงสัยค่ะว่าการยื่นภาษีออนไลน์นี้นะคะ เริ่มวันไหนถึงวันไหนนะคะซึ่งตอนนี้นะคะกรมสรรพากรก็เปิดให้ผู้เสียภาษีได้ยื่นภาษีออนไลน์ผ่านระบบ D-MyTax หรือว่า Digital MyTax ของกรมสรรพากรได้นะคะก็คือสามารถยื่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 8 เมษายนสำหรับออนไลน์นะคะคุณผู้ฟังแต่ถ้าหากว่าใครยื่นภาษีแบบกระดาษก็สามารถทำได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมค่ะ แต่ว่าวิธีการยื่นภาษีออนไลน์ทำได้อย่างไรนะคะก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะก็คือกดเข้าเว็บไซต์กรมสรรพากรค่ะแล้วก็เลือกเมนู Digital My Tax นะคะ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบ RDID โดยการกรอกรหัสผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะคะรวมไปถึง National Digital แบบแอปพลิเคชัน Thai D หรือว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้ด้วยนะคะจากนั้นเนี่ยระบบก็จะนำไปสู่ My Tax Account นะคะตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยื่นแบบ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลของตนเองนะคะเรียบร้อยแล้วก็กดยอมรับข้อมูลแล้วก็กดยื่นแบบโดยใช้ข้อมูลค่ะระบบก็จะนำไปสู่ e-filing นะคะเพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งจากนั้นระบบก็จะแสดงจำนวนภาษีที่ต้องชำระหรือว่าภาษีที่จะได้คืนคุณผู้ฟังตรวจสอบเรียบร้อยก็กดยืนยันเพื่อยื่นแบบนะคะสามารถที่จะสำเนาแบบได้ด้วยตัวเองนะคะถ้าหากว่าจะชำระภาษีเพิ่มนะคะในระบบนั้นก็สามารถที่จะให้เราได้ชำระภาษีได้เลยนะคะหรือว่าจะเลือกแบบ ชำระภาษีผ่อนจ่ายนะคะ3ครั้งนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูเรื่องของการเล่นเกมค่ะซึ่งนักวิจัยได้ออกมาแล้วนะคะว่า บางครั้งเนี่ยคนก็มักจะมองว่าการเล่นเกมเนี่ยมีผลกระทบต่อผู้เล่นเกมในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเล่นเกมแบบน่ารักน่ารักสบายๆนะคะก็สามารถที่จะช่วยให้คลายความเครียดได้ เช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดข่าวกันค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะปัจจุบันก็มีข้อโต้แย้งกันในเรื่องของการเล่นเกมถึงผลกระทบต่อผู้เล่นเกมค่ะทั้งในแง่บวกนะคะก็คือการคลายความเครียดรวมไปถึงแง่ลบก็คือความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะการศึกษาถึงผลเสียการเล่นเกมและการติดเกมออกมามีมากมายเลยค่ะขณะนี้นะคะก็มีการวิจัยแนะนำว่าการเล่นเกมอาจจะมีประโยชน์ต่อผู้เล่นจริงๆค่ะแต่ว่าเนื้อหาดังกล่าวเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับประเภทของเกมด้วยนะคะข้อมูลนี้มาจากรอยเตอร์สค่ะที่ได้เปิดเผยถึงการวิจัยส่วนใหญ่นะคะเกี่ยวกับประโยชน์ของการเล่นเกมที่มุ่งเน้นไปที่วิดีโอเกมที่มีเนื้อหาความเบาสบายความน่ารักและเพลงประกอบที่สร้างความสนใจความสบายใจนะคะอย่างเช่นเกม Animal Crossing New Horizon ซึ่งเกมนี้นะคะก็ออกแบบมาให้เล่นอย่างผ่อนคลายแล้วก็แทบที่จะไม่มีการแพ้เลยซึ่งสิ่งหนึ่งนะคะก็ก่อให้เกิดความเครียดนะคะเพราะว่าหากว่าเราเล่นเกมเราต้องเป็นผู้ชนะนะคะดังนั้นเนี่ยผู้เล่นเกมนะก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากเกินไป รายการวิจัยนี้นะคะก็ได้ตีพิมพ์นะคะอยู่ที่ญี่ปุ่นโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยนิฮอน อิโรยุกิ เอกามินะคะซึ่งได้ทำการศึกษาวิจัยตั้งแต่ปี 2020 จนถึง 2022 ถึงเรื่องของการเล่นเกมนะคะพบว่าผู้เข้าร่วมจะมีความเครียดลดลงแล้วก็มีสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นถ้าหากว่าเขาใช้เวลาเล่นเกมเพิ่มขึ้น 1 ชั่วโมงในแต่ละวันค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะการศึกษาของผู้ช่วยศาสตราจารย์ไมเคิลวองจากมหาวิทยาลัยแม็กแมสเตอร์ก็ได้เสริมและเปรียบเทียบประโยชน์ของการเล่นเกมค่ะว่าการเล่นเกมเนื้อหาสบายๆเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากนะคะและที่น่าแปลกใจค่ะความดันโลหิตและอัตราการเต้นของหัวใจของคนที่เล่นเกมเหล่านี้มีสถิติเทียบเท่ากับการนั่งสมาธิ นะอาจารย์หว่องก็ได้กล่าวเอาไว้นะในงานวิจัยของเขา แน่นอนค่ะว่าการวิจัยพฤติกรรมการเล่นเกมอาจจะมีบางมุมที่ยังไม่ได้รับการสำรวจและผลลัพธ์ก็อาจจะแตกต่างกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยและประเภทของเกมแต่อย่างไรก็ตามค่ะผลลัพธ์เหล่านี้ก็ยังมีมุมมองที่ดีนะคะส่งเสริมประโยชน์ของการเล่นเกมมาอย่างยาวนานในแง่ของสุขภาพจิตของผู้เล่นค่ะและที่สำคัญนะคะเกมก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ความคิดเชิงบวกได้นะคะเช่นการลดความเครียดนะคะแล้วก็ การเล่นเกมนี่นะคะคุณผู้ฟังข่าวก็บอกว่ามันเปรียบเสมือนดาบสองคมที่อาจจะอยู่กับเนื้อหาวิธีการแล้วก็การเข้าถึงอย่างไรก็ตามค่ะก็มีการเชื่อว่าการศึกษาเรื่องของเกมพฤติกรรมการเล่นก็ยังคงสามารถที่จะเป็นประโยชน์ส่งผลให้เกิดการแก้ไขและการให้คำตอบในทิศทางบวกต่อการพัฒนาเกมลำดับถัดไปในอนาคตนะคะนี่ก็เป็นมุมมองนะคะของการเล่นเกมนะคะในเชิงบวก คุณผู้ฟังคะเราไปดูเรื่องราวของเทคโนโลยีอวกาศกันนะคะซึ่งตอนนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์นานาชาติก็ได้ตรวจพบเสียงเพรียกจากอวกาศจากคลื่นคอรัสที่อยู่ห่างจากโลกถึง 1.6 แสนกิโลเมตรค่ะ โดยสำนักข่าวซินหัวของจีนนะคะได้รายงานว่าทีมวิจัยนานาชาติที่นำโดยนักวิทยาศาสตร์ของจีนได้มีการเผยแพร่บทความการศึกษาผ่านวารสารเนเจอร์ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ว่านักวิทยาศาสตร์นี้นะคะได้ค้นพบคลื่นคอรัสที่อยู่ห่างจากโลกมากกว่า 1.6 แสนกิโลเมตรค่ะ เป็นปรากฏการณ์ทางอวกาศที่เคยเชื่อว่าเกิดขึ้นเฉพาะใกล้กับบริเวณสนามแม่เหล็กขั้ว คู่ของโลกซึ่งนายหลิวเฉิงเหมิงผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเป่ยหางก็ระบุว่า เราสังเกตเห็นคลื่นคอรัสย่านความถี่ต่ำกว่า 100 เฮิรตซ์และเมื่อแปลงคลื่นคอรัสเหล่านั้นออกมาเป็นเสียงเราได้ยินเสียงจากอวกาศที่คล้ายคลึงกับเสียงนกร้อง ทั้งนี้นะคะคุณผู้ฟังสนามแม่เหล็กของโลกได้แผ่ขยายออกไปสู่อวกาศและเมื่ออนุภาคที่มีประจุในจักรวาลผ่านสนามแม่เหล็กดังกล่าวพวกมันก็จะกระตุ้นให้เกิดคลื่นคอรัสหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีลักษณะความถี่คล้ายเสียงนกร้องยามเช้าค่ะ ซึ่งคลื่นคอรัสนี้นะคะก็ได้รับความสนใจในแวดวงการวิจัยฟิสิกส์อวกาศ เนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในความผันผวนของแม่เหล็กไฟฟ้าที่รุนแรงที่สุดในอวกาศค่ะ โดยก่อนหน้านี้ก็มีความเชื่ออย่างแพร่หลายว่าคลื่นชนิดนี้เกิดขึ้นใกล้กับบริเวณสนามแม่เหล็กขั้วคู่ของโลกเท่านั้น ทีมงานวิจัยนานาชาตินี้นะคะก็ประกอบด้วยนักวิจัยจากจีนสหรัฐอเมริกาและสวีเดนก็ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลที่รวบรวมโดยภารกิจสนามแม่เหล็กโลกหลายระดับซึ่งเป็นภารกิจสำรวจพื้นที่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกโดยพวกเขาค้นพบคลื่นคอรัสอยู่ห่างจากโลกมากกว่า 1.6 แสนกิโลเมตรและให้คำอธิบายทางทฤษฎีว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างคลื่นและอนุภาคไม่เชิงเส้น เป็นต้นตอของปรากฏการณ์นี้ค่ะ คุณผู้ฟังค่ะคลื่นคอรัสนี้นะคะมีบทบาทสำคัญในการทำความเข้าใจ คำถามพื้นฐานในอวกาศและมีผลกระทบเชิงปฏิบัติที่กว้างขวางค่ะโดยจะเป็นกุญแจสำคัญในการเร่งอิเล็กตรอนพลังงานสูงในแถบรังสีของโลกและสร้างแสงเหนือกระพริบในบริเวณขั้วโลกอีกทั้งยังสามารถส่งอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในอวกาศซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อการดำเนินงานอย่างเสถียรของยานอวกาศและสุขภาพของนักบินอวกาศด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะในการศึกษาชิ้นนี้นะคะทิ้งท้ายว่าผลการค้นพบเหล่านี้ให้การสนับสนุนทางทฤษฎีที่สำคัญสำหรับการจำลองและพยากรณ์สภาพอากาศในอวกาศอย่างแม่นยำค่ะ นี่ก็เป็นการค้นพบใหม่นะคะที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าเมื่อนักบินอวกาศนี่นะคะหรือว่านักวิจัยนานาชาติเนี่ยอยู่ นอกโลกนะคะคุณผู้ฟังก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะทุกอย่างก็จะเงียบสงบแต่เมื่อได้ยินเสียงคลื่นคอรัสแล้วถอดออกมาเป็นเสียงก็จะพบว่าคล้ายคลึงกับเสียงนกร้องนี้นะคะจึงสร้างความน่าสนใจนะคะและความตื่นเต้นและความน่าสนใจให้กับเทคโนโลยีอวกาศนำไปสู่การค้นคว้าและค้นพบในครั้งต่อไปค่ะคุณฟังคะ นี่ก็เป็นรายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้คุณผู้ฟังค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม